ความสามารถในการละ ภิกขุทั้งหลายสัญญาเจ็ดประการนี้อันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุด เจ็ดประการเป็นไฉน คืออสุภสัญญา มรณสัญญา อาหาเรปฏิกูลสัญญา สัพพโลเกอนะพิรตะสัญญา อนิจจสัญญา อนิจเจทุกขสัญญา ทุกเขอนัตตสัญญา ภิกขุทั้งหลายก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า อสุภสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับ งอกลับถอยกลับจากการร่วมเมถุนธรรม ไม่ยื่นไปรับการร่วมเมถุนธรรม อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในการร่วมเมถุนธรรมหรือความเป็นของไม่ปฏิกูลตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อสุภสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มี ผลแห่งภาวนาของเราไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอสุภสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าหากว่าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับ งอกลับถอยกลับจากการร่วมเมถุนธรรม ไม่ยื่นไปรับการร่วมเมถุนธรรม อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อสุภสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นย่อมเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอสุภสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอสุภสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายมรณะสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับ งอกลับ ถอยกลับจากการรักชีวิต ไม่ยื่นไปรับความรักชีวิต อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันไม่อบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในความรักชีวิต หรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า มรณะสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในมรณะสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายก็ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยมรณะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไม่หวนกลับ งอกลับถอยกลับจากการรักชีวิต ไม่ยื่นไปรับความรักชีวิต อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า มรณะสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นเป็นผู้รู้ทั่วถึงในมรณะสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่า มรณะสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอาหาเรปฏิกูลสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากตัณหาในรส ไม่ยื่นไปรับตัณหาในรส อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในตัณหาในรส หรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไส ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อาหาเรปฏิกูลสัญญาอันเราไม่ได้เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอาหาเรปฏิกูลสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายก็ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับ งอกลับ ถอยกลับจากตัณหาในรส ไม่ยื่นไปรับตัณหาในรส อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไส ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อาหาเรปฏิกูลสัญญาอันเราเจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้ว เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอาหาเรปฏิกูลสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอาหาเรปฏิกูลสัญญา อันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายสัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยสัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับ งอกลับถอยกลับจากความวิจิตรแห่งโลก ไม่ยื่นไปรับความวิจิตรแห่งโลก อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันไม่อบรมแล้วด้วยสัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในความวิจิตรแห่งโลก หรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า สัพพโลเกอนะภิรตสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึง ในสัพพโลเกอนะภิรตสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าหากว่าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยสัพพโลเกอนะภิรตสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากความวิจิตรแห่งโลกไม่ยื่นไปรับความวิจิตรแห่งโลก อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า สัพพโลเกอนะภิรตสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงเป็นผู้รู้ทั่วถึงในสัพพโลเกอนะภิรตสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายสัพพโลเกอนะภิรตสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุด เรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก อย่างลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับไม่ยื่นไปรับในลาภสักการะ และความสรรเสริญ อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟ ย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมไหลไปในลาภสักการะและความสรรเสริญ หรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า อนิจจสัญญาอันเราไม่เจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายของเราไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจจสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาอยู่โดยมาก จิตย่อมหวนกลับงอกลับ ถอยกลับไม่ยื่นไปรับลาภสักการะและความสรรเสริญ อุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอนิจจสัญญาอันเราเจริญแล้ว คุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจจสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากยังลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอนิจเจทุกขสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก ยังลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลายภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่โดยมากพยสัญญาคือความสำคัญเป็นภัยอย่างแรงกล้าในความเฉื่อยชาในความเกียจคร้านในความท้อถอยในความประมาท ในการไม่ประกอบความเพียร ในการไม่พิจารณาย่อมปรากฏ เปรียบเหมือนความสำคัญว่าเป็นภัยย่อมปรากฏในเมื่อเพชฌฆาตเงื้อดาบขึ้นฉะนั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่โดยมากพยสัญญาอย่างแรงกล้าในความเฉื่อยชาในความเกียจคร้านในความท้อถอยในความประมาทในการไม่ประกอบความเพียร ในการไม่พิจารณาย่อมไม่ปรากฏ เปรียบเหมือนความสำคัญว่าเป็นภัยย่อมไม่ปรากฏในเมื่อเพชฌฆาตเงื้อดาบขึ้นฉะนั้น ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอนิจเจทุกขสัญญาอันเราไม่เจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจเจทุกขสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายก็ถ้าว่าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่โดยมากพยสัญญาอย่างแรงกล้าในความเฉื่อยชาในความเกียจคร้านในความท้อถอยในความประมาทในการไม่ประกอบความเพียรในการไม่พิจารณาย่อมปรากฏเหมือนความสำคัญว่าเป็นภัยย่อมปรากฏในเมื่อเพชฌฆาตเงื้อดาบขึ้น ฉะนั้นไซภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอนิจเจทุกขสัญญาอันเราเจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายของเรามีอยู่ ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจเจทุกขสัญญานั้น ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอนิจเจทุกขสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากยังลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายทุกเขอนัตตสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไร ภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่โดยมากย่อมมีใจปราศจากทิฏฐิว่าเรา ตัณหาว่าของเรา และมานะทั้งในร่างกายที่มีใจครองนี้และสัพพนิมิตในภายนอกเสียได้ ก้าวล่วงกิเลสสามประการสงบระงับหลุดพ้นได้เป็นอย่างดี ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่โดยมาก ใจย่อมไม่ปราศจากทิฏฐิว่าเราตัณหาว่าของเราและมานะทั้งในร่างกายที่มีใจครองนี้และสัพพนิมิตในภายนอกไม่ก้าวล่วงกิเลสสามประการไม่สงบระงับ ยังไม่หลุดพ้นด้วยดีไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่า ทุกเขอนัตตสัญญาอันเราไม่เจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มี ผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่ เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในทุกเขอนัตตสัญญานั้น ภิกขุทั้งหลายก็ถ้าว่าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่โดยมาก ย่อมมีใจปราศจากทิฏฐิว่าเราตัณหาว่าของเรา และมานะทั้งในร่างกายที่มีใจครองนี้และสัพพนิมิตในภายนอกเสียได้ ก้าวล่วงกิเลสสามประการสงบระงับหลุดพ้นได้เป็นอย่างดีไซ ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าทุกเขอนัตตสัญญาอันเราเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากยังลงสู่อมตะ มีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ ภิกขุทั้งหลายสัญญาเจ็ดประการนี้แลอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุด